Hello, my name is Jasadi. Number first ประถมศึกษาปีที่3 at ชุมชนวัดเขาดินเหนือ School School day.
โรงเรียนชุมชนวัดเขาดินเหนือ จัดให้มีกิจกรรมวิชาการ 1 เดือน 1 กิจกรรม ยกตัวอย่างเช่น
6:30 and go to school at 7 o'clock. He is an athlete. He is a football player in the school. He
กิจกรรมการส่งเสริมภาษาอังกฤษในการสื่อสาร จะมีการสอดแทรกไว้ในรายวิชาต่างๆ
We are going to present how to make ขนมเทียน Ingredient.
Coriander root, garlic, salt.
โดยสอดแทรกไว้ในวิชาภาษาอังกฤษ หรือรายวิชาต่างๆ ที่สามารถบูรณาการได้ ส่วนกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์นั้น นักเรียนสามารถสนุกกับกิจกรรมวิทยาศาสตร์ได้อย่างหลากหลาย นอกจากนี้นักเรียนยังได้มีโอกาสฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคต โดยสอดแทรกไว้ในกิจกรรมโครงงานอาชีพ
แป้งนิ่มแล้วก็นุ่ม แล้วก็ รสชาติ
อันนี้ก็ไส้เค็ม